ปัจจุบันโลกก็เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีใหม่ๆก็เข้ามาเพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาทักษะพนักงานก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วก็แพลตฟอร์มมีมากมายหลายแพลตฟอร์มเลยหลายหน่วยงานเลยแต่เราก็ต้องเลือกพี่คิดว่าองค์กรดีได้ด้วยพนักงานพี่เลือกแพลตฟอร์มนี้เพราะว่าตอบโจทย์พี่มากที่สุดในเรื่องของหลักสูตรต่างๆก็ตอบโจทย์ในการที่จะพัฒนาพนักงานของเรานะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มนี้ก็มีระบบหลังบ้านดูแลให้ด้วยเราก็จึงเลือก แพลตฟอร์มนี้แล้วก็มีพนักงานทุกคนในแพลตฟอร์มนี้ช่วยดูแลให้ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นเหตุผลที่ เลือกพัฒนาพนักงานด้วยแพลตฟอร์มนี้ค่ะ
ส่วนตัวผมเองนะครับการที่องค์กรของเราเนี่ยมีการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีและดิจิตอลมาสนับสนุนในด้านการทำงานร่วมกับการทำงานของเราผมมองว่ามีประโยชน์และข้อดีหลายด้านเลยนะครับอย่างเช่นเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาซึ่งจะทำให้บุคลากรของเราเนี่ยมีการพัฒนาทางด้าน skill ใหม่ๆได้เพิ่มขึ้นรวมถึงการที่เราจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับจะเห็นได้ว่าการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้กับการทำงานจะเป็นการลดขั้นตอนที่มีความซับซ้อนจะเป็นการทำงานเนี่ยให้เสร็จได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งเนี่ยยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการทำงานจะเห็นได้ว่าบุคลากรที่มีความสามารถหรือ skill ทางด้านดิจิทัลเนี่ยครับจะเป็นบุคคลที่มีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงตามโลกปัจจุบันได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับซึ่งจะเป็นโอกาสที่จะทำให้บุคคลคนนั้นนะครับได้มีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมากขึ้นครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อบุคลากรของเราเนี่ยมีการพัฒนาทางด้าน soft skill skill ใหม่ๆยิ่งขึ้นการท่าเรือหรือองค์กรของเราเนี่ยครับก็จะมีการพัฒนามากขึ้นยิ่งจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยครับก้าวสู่ระดับสากลต่อไปครับ
การใช้ online training เนี่ยมันช่วยในเรื่องของเวลา เพราะเวลาทำงานของพี่เนี่ยจะค่อนข้างยุ่ง กลางวันเนี่ยมานั่งเรียนอย่างเงี้ยคงไม่ได้ พอเป็น online training แล้วมันมีความสะดวกว่าเราสามารถคลิกไปข้างหน้าหรือย้อนกลับ พอเราฟังไม่ทัน เราก็สามารถย้อนกลับได้ มันช่วยเวลาพี่ได้ดีมากเลยค่ะ เรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่ามันดีคือตรงไหนที่เราไม่เข้าใจเนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมุติเราอบรมในห้องเรียนปกติกับคนเยอะๆเนี่ยเราถามเราก็จะต้องคือเหมือนกับเราจะไปขัดจังหวะคนอื่นด้วย บางทีเราเอ๊ะเราก็ไม่กล้าถามเพราะมันเป็นเรื่องเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น online training ปุ๊บเราสามารถกลับไปในตรงที่ว่าเอ้ยตรงนี้เราไม่เข้าใจกลับไปดูกลับไปกี่ครั้งก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรเงี้ยค่ะ พี่ค่อนข้างชินกับการใช้ online training เพราะพี่อยู่สาย IT อยู่แล้ว แต่ว่าพี่ว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยควรจะต้องให้ความสนใจกับการใช้ online training นิดนึง เพราะว่านอกจากว่าเราได้ความรู้ เรามันยังรู้จักวิธีการใช้ tool ต่างๆบนออนไลน์ มันช่วยได้หลายเรื่อง แล้วน้องเองก็จะเห็นภาพกว้างขึ้นในการที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการท่าเรือว่าสมมุติว่าบางอย่างที่น้องอยากจะใช้แล้วแบบนี่แหละ online training มันช่วยได้นะ มันก็จะน้องจะไปหาเรียนจากที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากเลยนะคะที่องค์กรได้เตรียมการ training แบบนี้ให้เรานะคะ เพราะว่าคิดว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะทักษะหรือว่าความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่การท่าเรือได้นำคอร์สเรียนของ FutureSkill เนี่ยมาให้ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะคะ AI ปัจจุบันก็สำคัญมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยได้มีความถนัดในเรื่องการใช้เท่าไหร่ ก็คิดว่าการเรียนในครั้งนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานต่อๆไปค่ะ
สำหรับผู้นำยุคใหม่ทักษะที่สำคัญคือทักษะในด้านดิจิทัล ซึ่งปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานอย่างเพิ่มมากขึ้น AI ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ดังนั้นเราควรจะต้องมีการเพิ่มทักษะในด้านนี้ เพื่อในการพัฒนากระบวนการทำงานให้ทันสมัย แล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทักษะที่สำคัญในยุคสมัยนี้ก็คือทักษะด้านดิจิทัลและการปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยี ซึ่งความหมายของดิจิทัลเนี่ยครับก็คือการที่เราต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกต้องที่เราจะสามารถทำงานเพื่อลดการทำซ้ำและทำให้รวดเร็วและตอบโจทย์กับลูกค้าได้มากขึ้น ซึ่งความท้าทายที่สุดของเรื่องพวกนี้ครับก็คือว่ามันมีเครื่องมือเต็มไปหมดเลยในปัจจุบันเราก็ต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกต้องเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะเป็นดิจิตอลอะไรก็ได้ ซึ่งการที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยครับได้มีโครงการมีแพลตฟอร์มให้พนักงานเพื่อที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทักษะด้านดิจิทัล และก็การปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับผม